แล้วอย่างในกรณีที่แบบเขาไม่ให้เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเขาจับได้แล้วแบบจับแยกกันเฮ้ยเลี้ยงไม่ได้นะเว้ยเอ้ย
มีครับ
เอาไปเลยยึดไปอย่างเงี้ย
มี ก็เนี่ยผมไปทันยุคนั้นแหละผมก็ในบ้านผมจะมีกระรอกอยู่ตัวหนึ่งไอ้ตัวอ้วนที่ผมบอกเนี่ยที่มันกินจนอ้วนเนี่ยคือเลี้ยงมันจนผูกพันน่ะแต่พอเขาไม่ให้เลี้ยงเขาเริ่มไม่ให้เลี้ยงห้ามเอาขึ้นเรือนนอนแล้วเนี่ยก็ต้องปล่อยมันอยู่ข้างล่างแต่ก็ผูกโซ่คือใส่ในถุงไว้แล้วพอถึงเวลาเนี่ยพอเราขึ้นเรือนนอนเนี่ยมันวิ่งตามขึ้นมาไงมันรู้แล้วนะเราอยู่ชั้น4มันโดดตามพวกนี้มันกลิ่นนะมันจำได้มันก็ขึ้นมาทุกวันเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เหนื่อยหอบของมันเนี่ยเหมือนทำนองว่าพวกมึงทิ้งกูเหรอพวกมึงทิ้งกูทำไมวะเนี่ยมึงปล่อยเซอร์กูได้ยังไงเนี่ย
ครับ
หนูว่ากูไปทำยังไงกันแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เฟ้งฟางไงนะ
ผมวิ่งขึ้นมาแล้วตกได้ยินเสียงโซ่มาแล้วกี้มันมาแล้วแล้วมันก็โดดเข้าไปที่เดิมตรงที่ประจำมันก็นั่ง
เออ เออโอ้รู้เนาะ
เหนื่อยแบบว่าตอนนั้นเราความรู้สึกเราผูกพันโอ้โหทิ้งมันไม่ได้แต่ว่ามันจำเป็นเนี่ยต้องแยกจากมันไม่งั้นเราก็มีความผิดแต่เราก็คือเลือกที่จะก็คือปล่อยมันไม่ได้ปล่อยไปเราปล่อยมันไปมันก็ไม่ไปแล้วอะเราเลี้ยงมันสุดท้ายมันวิ่งขึ้นมาทุกวันเนี่ยจนมาเนี่ยวันนี้แจ็คพอตแตกแล้ววันนี้จู่โจมแล้วได้กระรอกเขามาโผล่ตรงนี้เจ้าหน้าที่ให้เมียมาฟันเลี้ยงขึ้นมานี่ใครเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยเราพูดความจริงไปเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อว่ามันขึ้นมาเองเหี้ยพี่ขึ้นมาเองได้ไงกูเหยียบพูดมันโกหกโดนกระทืบอีกไอ้เจ้าของเนี่ยโดนกระทืบเขาไม่เชื่อหรอกว่าไอ้กระรอกขึ้นมาเองมึงแอบเอาขึ้นมาเขาห้ามเอาขึ้นมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อ่า เออ มาเองอ่ะ